สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เอาเรื่องเซตม สี่ มาฝากน้องๆนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะน้องๆต้องรู้สมาชิกและสับเซตซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่น้องๆจะสับสนกันมากเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะเซต A นะคะให้หน้าตาสมาชิกมาแบบนี้นะคะ อันดับแรกที่พี่จะบอกน้องก่อนนั่นคือการนับจำนวนสมาชิกนะคะ การนับจำนวนสมาชิกเราจะนับโดยคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาแบบนี้ นะคะ ฉะนั้นในข้อนี้มีสมาชิกกี่ตัวมาดูกันเลย ตัวนี้หนึ่งตัว สองตัวและสามตัวเห็นไหมคะ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาเซต A มีสมาชิกทั้งหมดสามตัวเราก็เขียนบอกเลย เอ็น เอ มีสมาชิกสามตัว ทีนี้ถ้าจะบอกว่าหนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A เราใช้สัญลักษณ์อะไร เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว E ค่ะ ตัวนี้เป็นการบอกว่าเป็นสมาชิกนะคะ เราก็เขียนว่าหนึ่ง เป็นสมาชิกของเซต A เขียนบอกอย่างนี้เลยนะคะ อะไรอีก เซตของหนึ่ง ก็เป็นสมาชิกของเซต A ก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วก็ เซตของหนึ่ง สอง ก็เป็นสมาชิกของเซต A ก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วถ้าสมมุติพี่บอก สาม เป็นสมาชิกของเซต A หรือเปล่า นะคะ เราก็ไปดูมีสามอยู่ในเซต A ไหมคะ ถ้าไม่มีก็แปลว่าสามไม่เป็นสมาชิก เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขีดทับลงไปเลยนะคะ เป็นการบอกว่าสามไม่เป็นสมาชิกของเซต A งั้นมาตอบคำถามกันก่อน ในข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ก็ถูกต้องนะคะ ข้อสอง เซตของหนึ่ง สอง ก็เป็นสมาชิกของเซต A ตรงนี้ที่เราเขียนมานะคะ ก็ถูกต้อง ข้อสาม เซตของหนึ่ง สอง สาม เป็นสมาชิกของเซต A ไหมคะ มีหรือเปล่าน้องก็ไปดูข้างใน ไม่มี ไม่มี เขาบอกว่าเป็นสมาชิก แปลว่าข้อนี้ผิดทันที นี่คือการบอกการเป็นสมาชิกนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ สับเซตนะคะ มาดูกันเลย ตัวอย่างให้ก่อน ยกตัวอย่างนะคะ เหมือน เซตของสอง สาม เป็นสับเซตของหนึ่ง สอง สาม หรือไม่ นะคะ ทีนี้วิธีการจะดูว่าเซตของสอง สาม เป็นสับเซตของหนึ่ง สอง สาม หรือไม่ ให้น้องสังเกตอย่างนี้เลย สังเกตที่ทางซ้ายเลยค่ะ ดูสมาชิกข้างในปีกานะคะ เลขสอง นะคะ มีอยู่ในเซตทางขวามือหรือเปล่า แล้วก็ไปดูเลย มี ถูกไหมคะ ดูแค่ข้างในปีกกานะคะ สอง มีอยู่ในทางขวาไหม ซึ่งมีเราก็ติ๊กไว้ก่อน มีนะ ต่อไปไปดูอีกเลขหนึ่งค่ะ เลขสาม มีอยู่ในเซตทางขวามือเราหรือเปล่านะคะ เราก็ไปดูเลย อ้าว มี เห็นไหมคะ ก็แปลว่าเซตของสอง สาม เป็นสับเซตของเซตของหนึ่ง สอง สาม ด้วยนะคะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น สาม กับ ห้า ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสับเซตของ หนึ่ง สาม เจ็ด หรือเปล่า เหมือนเดิมค่ะ น้องๆสังเกตค่ะ เลขสาม ดูข้างในปีกา มีอยู่ในเซตทางขวามือหรือเปล่า เราก็ไปดูเลย มี ถูกไหมคะ นี่ก็ถูกต้องนะคะ อันนี้มีหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งค่ะ เลขห้า มีอยู่ในเซตทางขวามือหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ไม่มี งั้นแปลว่าเซตของสาม ห้า ไม่เป็นสับเซตน้องขีดทับเลย ไม่เป็นสับเซตของเซตของหนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ซ้ายมี ขวาก็ต้องมีนะคะ แบบนี้จึงจะเป็นสับเซต งั้นข้อสี่กันเลยค่ะ เซตของหนึ่งเป็นสับเซตของเซต A หรือเปล่า เซต A อยู่ด้านบน ตรงนี้น้องๆดูเลย ดูแค่ด้านในนะคะ เลขหนึ่งมีอยู่ในเซต A ไหมคะ เราก็ไปดู อ้าว นี่ไง มี ถูกไหมคะ งั้นก็แปลว่าเซตของหนึ่งเป็นสับเซตของเซต A ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ หนึ่ง มีอยู่ใน A ไหมคะ มีอยู่ในเซต A ไหม น้องก็ไปดู มี เห็นไหมคะ นี่ก็มี เลขสอง สองตัวเดียวนะคะ เลขสอง มีอยู่ในเซต A หรือเปล่า น้องก็ไปดูเลย เฮ้ย ไม่มี เห็นไหมคะ ไม่มี งั้นก็แปลว่าข้อนี้โจทย์บอกว่าเซตของหนึ่ง สอง เป็นสับเซตของเซต A แบบนี้ก็ผิดทันทีนะคะ นี่คือวิธีการดูสมาชิกกับสับเซตนะคะ น้องๆลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ